ตอนนี้ก็จะเห็นภาพว่านายกรัฐมนตรีกับรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องในการแก้ปัญหา อย่างที่เราเล่าให้ฟังเนี่ยคุณผู้ชมครับเขาก็ลงพื้นที่ไปตามแนวชายแดนไปจังหวัดสุรินทร์เดี๋ยวไปบุรีรัมย์ต่อ แล้วก็มีการเร่งให้ทางปภและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยจ่ายเงินเยียวยานะครับ ที่สำคัญก็คือถ้าจำกันได้สมช เมื่อวานนี้ไฟเขียวเรื่องของการสร้างรั้วแล้วนะครับ
ค่ะซึ่งพลตรีวิทัยลายถมยาโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทยเนี่ยระบุว่ากองทัพไทยจะเริ่มสร้างรั้วชายแดนไทยกัมพูชาในจุดที่ไม่มีปัญหาแนวเขตแดนก่อนนะคะอย่างหลักเขตที่
ครับ
ห้าสิบถึงห้าสิบเอ็ด บ้านโคกสะแบงในจังหวัดสระแก้วระยะทาง ห้าจุดหนึ่ง กิโลเมตรใช้งบของปี หกแปด ทั้งหมด หกล้านห้าแสนบาท
นี่อันนี้ข้อมูลเนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมว่าเป็นข้อมูลที่สมชก่อนที่สมชจะมีการประชุม
ค่ะ
ซึ่งพอเมื่อวานสมชมีการประชุมเนี่ยตัวเลขเนี่ยจะไม่ใช่ห้ากิโลเมตรแล้วนะครับเพราะตัวเลขเนี่ยมันน่าจะมากกว่านั้นและใช้งบประมาณที่ทางสมช
ค่ะ
ไฟเขียว
ก็จะแยกกันถูกไหมคะที่สมชไฟเขียวเมื่อวานนั่นคือจะบวกเพิ่มเดี๋ยวไปหาว่าจุดไหนเพิ่มกองทัพไทยจะบอกแต่อันเนี้ยมีมาก่อนและที่เป็นแนวคิดแล้วก็จะทำอันเนี้ยแน่นอนยืนยันก็คือตามแผนผังที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะแล้วถามว่าตอนนี้จุดนี้เป็นยังไงบ้างก็อยู่ระหว่างการปรับปรุงถนนลูกรังให้สะดวกในการเข้าไปสร้างรั้วนะคะเดี๋ยวถนนเสร็จสร้างรั้วได้เลยทีนี้นะคะก็ใช้เวลาแค่สองเดือนเองนะคะ
ใช่ ใช่บวกเพิ่ม ครับ ครับ ครับ
จะเป็นรั้วชั่วคราวเป็นเสาคอนกรีตขึงลวดหนามรั้วสูงสองเมตรกว่าๆนะคะมีเก้าระดับสองชั้นติดกล้องวงจรปิดนะคะก็เพื่อป้องกันการลักลอบข้ามแดนไปเล่นพนันหรือว่ากลุ่มแก๊งสแกมเมอร์ต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นรูปแบบรั้วเนี่ยที่บอกว่ามันจะมีลวดหนามขึงก็แปลว่ามันมองเห็นทะลุกันและกันเราเห็นเขาเขาเห็นเรานะคะเพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้เป็นแบบที่หลายคนคิดว่าเป็นกำแพงหนาทึบปิดกั้นถาวรมองไม่เห็นกันเนี่ยไม่ใช่
ครับ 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 ครับ
ยังเห็นกันอยู่
แต่อันนี้ต้องย้ำคุณผู้ชมนะเป็นข้อมูลเดิมเพื่อเมื่อกี้ผมโทรคุยกับทางโฆษกเมื่อสักครู่เนี่ย
ค่ะ
ก็คือว่าสมชไฟเขียวแล้วแล้วเดี๋ยวจะมีการปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมให้นะครับ
ค่ะ
ทีนี้ในรายการเรื่องใหญ่รายวันเราเชิญคุณเท้งณัฐพงศ์นะครับมาคุยกันประเด็นหลักๆก็คือว่าค่อนข้างกังวลกังวลอะไรรู้ไหม การยกเลิกการทำประชามติยกเลิก เอ็ม โอ ยู ครับเพราะว่ากังวลเหมือนกันกังวลว่าประชาชนอาจจะยังไม่เข้าใจรายละเอียดต่างๆอ่ะลองฟังเสียงดูครับ
สิ่งที่น่ากังวลต้องบอกว่าเราไม่ได้กังวลในเรื่องของการจัดทำประชามตินะฮะเรื่องบางเรื่องเนี่ยรายละเอียดบางอย่างนะครับในเรื่องประเด็นความขัดแย้งไทยกัมพูชาเนี่ยมันพูดออกสื่อสาธารณะไม่ได้
ครับ
แล้วคุณหนุ่มลองคิดดูว่าเราจะสามารถจัดเวทีรณรงค์ให้ประชาชนได้มองเห็นข้อมูลทั้งสองด้านว่ายกเลิกไม่ยกเลิกมันมีข้อดีข้อเสียต่างกันยังไงก่อนที่เขาจะไปเข้าคูหาทำประชามติเนี่ยเราจะจัดเวทีเพื่อให้ข้อมูลประชาชนอย่างเต็มที่ได้ยังไง
ครับ ครับ
ในเมื่อคนที่ออกมารณรงค์อยากจะยกเลิกเต็มที่เลยเขารณรงค์ได้เต็มที่เลยแต่อีกมุมหนึ่งที่มันมีรายละเอียดว่ามันมีประเด็นเล็กๆน้อยๆที่การยกเลิกบางมุมมันอาจจะทำให้ประเทศไทยเสียเปรียบ
ผลดีผลเสีย
ใช่เขาอาจจะให้ข้อมูลได้ไม่เต็มที่
วันนี้คุยหลายเรื่องนะครับไทยกัมพูชาแล้วก็คุยถึงเรื่องระหว่างร้อยเอกธรรมนัสกับคุณโลมด้วยที่มีปัญหากันซึ่งคุณเท้งเนี่ยก็อยากจะฝากไปถึงนายกรัฐมนตรีบอกว่า
ค่ะ
ฝากไปให้ท่านนายกรัฐมนตรีคุยกับรัฐมนตรีของท่านด้วยนะครับ
ค่ะก็เพราะว่ารัฐบาลชุดนี้รวมถึงรัฐมนตรีที่ได้มาก็คือ
ครับ
<laughs> พรรคส้มโหวตให้นะะเดี๋ยวติดตาม
มาจากพรรคประชาชน นะครับ
YouTube ข่าวช่องวันกันได้นะคะคุณผู้ชม ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ